สอนเล่นป่าเดินเกมชื่อคลิป ไม่หรอก อันไหนใช้ได้ก็เอาไปลงแหละ
Welcome to Mobile Legends!
อ่ะ Fanny ต้นเกม
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ดูก่อน ถ้าเต่าอยู่ฝั่ง เนี้ยผมก็จะเริ่มส่วนมากผมจะเริ่มบู แหละถ้าเป็น
Smash them!
Fanny เป็นฟาร์มม่วงนะครับ
All troops deployed!
ชิ้นแรกผมจะเอ้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่า Fanny เขาออกอันนี้ชิ้นแรกกันวอลแอค เหมือนจะเก่งเพราะว่ามันไม่เน้น ulti แล้วอะมันเน้นปาดเสียงเกมดังมากวะทำไมผมรู้สึกเสียงเกมผมดังจังวะ ผมรู้สึกเสียงเกมผมดังมาก หูจะแตก
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibilities. I am ready.
โอ้หูจะแตก <laughs> ทำไมมันไม่ลดให้ผมเลยวะเดี๋ยวนึง ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามนะครับ
We must defend our homeland at all costs.
วิเคราะห์ หมดได้ปรับเสียงเกม ผมไม่ได้ดูเลยว่าฝั่งนู้นเขาเริ่มอะไรนะ แล้วผมไม่ได้ อุ๊ยไม่เล่น Fanny นาน เมื่อกี้หลิงมาแทงลิโพหลิงได้ลิโพไปตรงนี้หลิงได้อยู่ช่วงนี้นะครับอ่านลายป่าไว้แล้วก็ติ๊กบอกเพื่อนไปเรากดโซโล่อะ ช่วงนี้ระวังด้วยเพื่อน
Everyone aspires for a bright future.
อันนี้คือเตือนแล้วนะ ล่างสามหลิงอันตีแล้ว
Remember, we aspirants embody all the hopes of you. Clean it quick!
โอ้
Enemy have been slain.
อ้อตีตาย
Give up.
ลด ในเกมตั้งค่า เมื่อกี้ผมปรับในหน้า stream แล้วอะเสียงดังอยู่ไหม
Cellric students know the rules.
ถ้าเข้า เกมลดเสียงลงเลย โอเค ปรับลงหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวผมกลัวตอน ไปตัดคลิปแล้วมันเบาอะ
Think about the future, when Terrenia is not the only place we can set foot on.
เกมแรกวอร์มนิ้วไปก่อนไป
I love the feeling when swinging in the air.
เฮ้ยโรลิต้าบอกฮิวมา
Huh. Edge to sun!
เอามาสะบัดไม่ไปอ่ะ เกือบตุย
You up for a training course with me?
Ally has been slain.
ดูดราฟิกมิสทานติน่าจะอยู่เต่ามังลิง
The enemy has slain the turtle.
Stay alert. Dangers everywhere outside Terrenia.
เหยียดตาแรกกู ผมยังไม่รู้ limit Fanny เลยว่ามันเล่นได้แค่ไหนอะเพราะว่ามัน ulti ไม่แรงแล้วอะ
I need to focus on the training.
เดี๋ยวผมจะไปตามดูช่องทางคุณครับ
Chit-chat for another time?
วอลแอคแล้วก็เจาะเกาะแล้วกัน อันนี้สะท้อนไปแล้ว
Has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
หนึ่งอันติ
Ally has been slain.
ว่าโดนปาดได้เยอะมากเลยวันนี้เป็นความรู้สึกใหม่จัด ตอนแรกผมอาจจะยังไม่ได้สอนเลยมากมายนะเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันนานเท่าไหร่ไม่เหลือตีแล้ว มาไวแท้
The Enders,
มานั่งทำ คลิปครับ
usually slightly advanced trainer bots.
ML เล่นยากไหมไม่ยากครับไม่ยาก พอได้ไว้เสร็จปุ๊บตอนนี้ผมจะขึ้นตัดไอเจาะก่อนแล้วกัน ต้องออกไหมวะ
I'm not here just to win training tests.
หรือผมควรไปขึ้น ตัดฮิวดี ทั้งอลิทั้งโลลิ
Ally has been slain.
Edge to shine!
อินนันตีแล้ว
Onward to a boundless world!
ตัดฮิวเลยกันนะ ล่างสองอลิสท้อนโลลิต้าเอาบอลฮิวมา
Ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
หรือผมไปออกไอ้นี่ดีวะดาบฉาดาบแจ๊
What's happening? Quick, quick!
โอ้ไม่ได้
Attack the turtle.
ดาบฉาดีกว่ามั้งดาบฉาดีกว่าเนาะ
One can never practice enough to make perfect.
Ally has been slain.
ลิงแทง เต่า
Your team destroyed a turret.
Ready for the test?
Battle spell ready.
จังหวะนี้เราค่อยเข้าไปจังหวะเต่าจะตายนะกะจังหวะเอาถ้าเข้าไปตอนนี้จะโดน เฮ้ยแต่เขาเห็นผม
Enemy has slain the turtle.
พวกเดินพุ่งมาเลยป่ะโอ้เซ็งเซ็งเซ็ง
We must defend our homeland at all costs.
Launch attack!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Huh, edge to shine!
อันนี้แค่เกมเทสนะครับ
I can imagine how happy our lives will be after it's all over.
มีสุดท้ายแม่น เตี๋ยผมเข้าไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ได้ยูได้ยู เรื่องจางใช้โทรศัพท์อะไรตอนนี้ผมใช้
Love the feeling when swinging in the air.
iQOO ครับ เฮ้ยทางเอ่ยเคมิดไปแล้ว ตอนนี้น่าจะมีคนไปปิดมอสนะต่ำๆ2ตัวนะครับอลิสกับโลลิต้า
Mega kill! Our turret has been destroyed.
หมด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 
Enemy rampage!
เดี๋ยวผมกลับมาเพื่อนถ้าทนไหว
Slain.
ไม่น่าไหวเฮ้ยบนสองตรงนู้นน่าโดนกว่า
Thank you. An enemy has been slain.
เฮ้ยผมบอกเลยนะถ้าผมช่าง Fanny แบบได้เล่นเยอะกว่านี้นะคือโดนหมดนะ Fanny แม่งเก่งจัดตอนเนี้ย
A training course with me?
<laughs> กระตุกเชือกไม่ออก เจาะเกาะไหม เฮ้ยเจาะเกาะดีกว่าลิสแม่งออกนี่ด้วย
Selric students know the rules.
มันออกสะท้อนด้วย
Our turret has been destroyed.
Think about the future, when Terrenia is not the only place we can set foot on.
ไอ้นี่บลู
Huh.
นัวจังวะ
Has been slain.
รองเท้ากันดีซีก็ต้องมี
Our turret has been destroyed. Unstoppable! Double kill!
อุ้ยดาบฉาบโคตรแรงเลย
Our turret is under attack.
Everyone aspires for a bright future.
Enemy has slain the turtle.
ว้า <laughs> ไม่มีเจาะเกาะอะเจาะเกาะตัดคิวเจาะเกาะตัดฮิวเจาะเกาะตัดฮิวเจาะเกาะแล้วกัน
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility.
มินจะทาฟิกกันตีไปแล้ว
I am ready.
Our turret is under attack.
โอ้ยโอ้โห
Godlike!
โอ้มันมีบินมันจัดตอนเนี้ยมันบินได้เยอะจังวะ จด ครับจดนี้
Stay alert. Danger's everywhere outside Terrenia.
Your team destroyed a turret.
I need to focus on the
Legendary! Dominating!
โคตรมันอะมันอยู่คนเดียว <laughs> ตอนเนี้ย
Down.
90นะไอ้ย91อะ
Been slain.
ตัดฮิวต้องมีปะ อ่าตัดฮิวแหละผมว่าตัดฮิวด้วย
Killing spree! Shut down.
อันนี้บอกไอ้แม่งของแท้ปะ เกียด ลองออกปีกดู พี่
Ready for the test?
ออกมาทำไมอะผมว่าผมแรงเอ้ยผมว่าผม น่าจะเอาตัวรอดได้อยู่ อันนี้คือมาเสิร์ฟแล้ว
Legendary!
One can never practice enough to make perfect.
ตอนนี้ที่ผมต้องรอก็คือรอยูโดรา ulti แล้วก็มินซิทาแค่นั้น
Onward to a boundless world.
ล่วง
Ally has been slain. Legendary! Our turret is under attack. Request backup.
What's happening in Terenia now should not last long.
อู้ เกือบตาย มีนันติละ
The answer, merely slightly advanced training.
น่าตีหลอดนะ
Under attack.
คือถ้าทีมผมมีแท้งกว่านี้แม่งชิวเลยเว้ย
An enemy has been slain.
Remember, we aspirants embody all the hopes of humanity.
Fanny มันฟินจังวะ
Unstable network.
หลบก่อนอลิสมันมาบนนะ อัน นี้
I'm not here just to win training tests.
Our turret is under attack.
Clean and quick!
เอาบูมให้ผมก่อนตอนนี้
Everyone aspires for a bright future.
เอ้า ปูไปไหนวะ บูผมไปอยู่ที่ใครวะ
Shut down.
อะไรเงี้ยบูหายโดนตัดปีก
Think about the future, when Terenia is not the only place we can set foot on.
sorry Fanny ชัดเลยมอสเอาไป ตอนนี้เรา เคลียร์หลอดยากนะเราก็ไปทำเลนล่างก่อนนะครับถ้า wave มันดันมาแบบนี้นะ บนโผล่3ล่างมากสุดตัวเดียวเนี่ยเราทำล่างไปก่อน โอ้ย
The edge of the sun!
พอทำล่างเสร็จปุ๊บก็แยกโยกไปกลางไม่ก็บนนะครับเพราะล่างเราสูงแล้วนะ หลอดยังไม่เคลียร์เลยไปเคลียร์หลอดกันเลย หรือยังหรือเปล่าวะเคลียร์ไปแล้วนี่
Turret.
ชิ้นสุดท้ายผมจะขึ้นเป็นอะไรดี นักล่าโจมตีเขียวม่วง
I can imagine how happy our lives will be after it's all over.
มาทำไม <laughs> ตีตั้งนาน หรือว่าเราเอ้ยผมรู้ได้ผมขึ้นอะไรผมไปขึ้นดาบเกาะดีกว่า จะได้ไม่ต้องโดนยูโรอาชุดเดียว ยูโรราดูยูโรรา
Ally has been slain.
ตอนนี้ลิงหายนะครับอาจจะอยู่บูเราอยู่บนแล้ว
We must defend our homeland at all costs.
มอสโดนเดี่ยวกับห ลิง ลิงโดนมอสตบ ขอแค่ยูดอลลาร์สตันอ่ะ
Has been slain.
มีทานติไหม
Your team, our turret is under attack.
ไปกระตุกเผื่อมีทานติ
What's happening in Terania now
เฮ้ยไม่มัน ไม่รอดซื้อเราเลย ว่ะ
will not last long.
เฮ้ย
Your team destroyed a turret.
ได้บนมาฟรีครับ มอสโคปเอาให้ เรามอสโยมากลางเราทำล่างไป27วิหลอดเกิดแล้ว
I love the feeling of swinging in the air.
เดี๋ยวไปรอเล่นลงหลอด แต่เราเป็น Fanny เราไม่ต้องโฟกัสหลอดมากนะครับเพราะว่าเราตีช้านะถ้าเพื่อนไม่ตีให้เราก็ไม่ต้องตีนะ รอเก็บคิวคนแล้วก็เอาให้ชัวร์ดีกว่าเพราะ Fanny มันตีหลอดช้าจริง
Ready for the
อุ้ยกระตุกเชือกไม่โดน ประมาทไม่ได้นะมิสทาเขาตัดเชือกเราได้หลิงมา
Ally has been slain. Legendary. Ally has been slain. Our turret is under attack.
พี่ผมตายหมด
Our turret has been destroyed.
ถ้าจังหวะไหนเราเลือกที่จะไม่เล่นหลอดอ่ะเราก็ไปล่างเลยครับเพราะว่าดันให้เวฟสูงยังไงก็เล่นง่ายกว่า มันไม่ควรเล่นต่อได้ด้วยแหละ
Remember, we aspirants embody all the hopes of humanity.
Enemy has slain Lord.
บูถ้าเขาจะเอาไปก็ให้ไปก่อนนะคนเราน้อย ตัวดักมันเยอะ ตรงนั้น3ยูโดราไม่มีฟิก
Clean and quick!
Ally has been legendary.
ราตาย ดาบก่อนเราละแล้วก็ขายไปซื้ออย่างอื่นก่อนนะ ผมซื้อของ full damage ไปก่อนแล้วกัน เนี่ยเราทำล่างมาก็คือล่างเราจะชนไกลอยู่นะเอาเฮ้ย เฮ้ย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 
Dangers everywhere outside Serenia.
Our inhibitor turret is
ตกใจเล็กน้อยโดนอะไรก่อน
been destroyed. Our base is under attack.
ทีม เอาให้หน่อยทีม <laughs> ทีมไม่เอาเลยอะ มานานนะครับมาทันไอ้มานะมาเมื่อกี้ครับเกมแรกนะ โอ้ทีมไม่เอาเลยโอ้ my god ตาแรก เขาเรียกว่าเรียกเสียงฮาครับเรียกเสียงเฮ โอ้โห เดี๋ยวเป็นบิวนี้จดได้นะจดเลยโหด